สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew Channel นะคะ วันนี้นิวได้รวบรวมภาพความน่ารักของคู่รักซุปตาร์ในประเทศเมียนมาของคู่ Eaindra Kyaw Zin และ Pyay Ti Oo มาให้ได้ชมกันนะคะ ซึ่งคู่รักคู่นี้เป็นคู่รักที่คนในวงการบันเทิงของประเทศเมียนมาและแฟนคลับและคนเมียนมาเองต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นคู่ที่น่ารักและดูมีความอบอุ่น ซึ่งทั้งคู่ถือเป็นซุปตาร์ในของประเทศเมียนมาในระดับแนวหน้า เนื่องจาก Eaindra Kyaw Zin และ Pyay Ti Oo ถือเป็นคนดังที่มีฐานแฟนคลับในประเทศเมียนมาอย่างมากมาย ไม่ว่าเขาทั้งคู่จะออกมาทำอะไรในโซเชียลมีเดีย แฟนคลับต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และทั้งคู่ยังเก่งมากความสามารถในด้านการแสดงในวงการบันเทิงของประเทศเมียนมา ด้วยรางวัลการันตีในรางวัลเมียนมา Academy Award และรางวัลอื่นๆ อีกมากมายในวงการบันเทิงของประเทศเมียนมาที่ทั้งคู่ได้รับมาสำหรับประวัติของทั้งคู่นั้น Eaindra Kyaw Zin เกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายน 1977 ปัจจุบันเขามีอายุ 43 ปี เธอเกิดและเติบโตที่เมืองย่างกุ้งในประเทศเมียนมา เธอเข้าวงการบันเทิงจากการถ่ายแบบและการถ่ายปกนิตยสารให้กับนิตยสาร The Myanmar Times และหลังจากนั้นเธอได้มีผลงานภาพยนตร์ตั้งแต่ปี 1998 เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอ ด้วยความเก่งและความสามารถของเธอ เธอได้รับรางวัลเมียนมา Academy Award ถึง 2 ครั้งในปี 2004 และในปี 2017 ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม และรางวัลอื่นๆ เช่นในปี 2011 รางวัล People Magazine Award ในสาขา The Most Popular Celebrity ในปี 2012 ในรางวัล Shwe FM 3 Anniversary ในสาขา The Best Dress Up Fashion Awards ในปี 2018 ในรางวัล Myanmar Pride Award ในสาขา Best Inter Entertainment ในปี 2019 L'Oreal Red Carpet Show ในสาขา Best of Beauty Award สำหรับประวัติของสามีของ Eaindra Kyaw Zin นั้น เขามีชื่อว่า Pyay Ti Oo เขาเกิดเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 1978 ปัจจุบันมีอายุ 41 ปี เขาเกิดและเติบโตที่เมืองพีในรัฐปะโก ประเทศเมียนมา Pyay Ti Oo มีผลงานทางด้านวงการภาพยนตร์เรื่องแรกในปี 2000 และหลังจากนั้นเขาได้มีผลงานทางวงการบันเทิงของประเทศเมียนมาไม่ต่ำกว่า 30 เรื่อง Pyay Ti Oo ถือเป็นนักแสดงนำชายระดับชั้นนำในประเทศเมียนมา เขาเคยได้รับรางวัลเมียนมา Academy Award ถึง 4 ครั้งในปี 2010 ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเรื่อง Adam, Eve and Dasta ในปี 2012 รางวัลเมียนมาอะคาเดมี่อวอร์ดสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเรื่อง Red Pan ในปี 2013 รางวัลเมียนมาอะคาเดมี่อวอร์ดในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเรื่อง As You Like และในปี 2014 ในรางวัลเมียนมาอะคาเดมี่อวอร์ดในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเรื่อง Make with Heart และเขายังได้ก่อตั้งมูลนิธิ Pyay Ti Oo Education Foundation ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ก่อตั้งด้วยเม็ดเงินจำนวน 10,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 10 ล้านเมียนมาจาร์ด ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ก่อตั้งเพื่อสนับสนุนให้กับนักเรียนแพทย์ที่ไม่มีทุนการศึกษา ซึ่งถือว่าคู่รักซุปตาคู่นี้ในวงการบันเทิงของประเทศเมียนมาเป็นคู่รักที่ให้ความช่วยเหลือบุคคลอื่น และเป็นคู่รักที่ดูน่ารักและอบอุ่น จึงทำให้กลายเป็นคู่รักที่ทุกคนต่างให้ความสนใจ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทางช่อง Ninew Channel ก็ได้รวบรวมเอาภาพที่ทั้งคู่ต่างเคยไปออกงานนะคะนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ninew Channel ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทางช่อง Ninew Channel ก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปวิดีโอหน้านั้น ทางช่อง Ninew Channel จะนำเสนออะไรก็ขอให้ติดตามชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่อง Ninew Channel ก็ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ